ล้อมหน่อยโอ้โห น้อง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 ล้อมหน่อยครับโอ๊ะ โอเค อ่ะเราหลบไป
เอายังมีอีกผู้ประคุณครับขอขอบคุณพี่หมากมากครับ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 
โอ้
ใหญ่ยานยนต์เซอร์วิส กิจการรถมือสองต้องเขาหลัก ในอนุสาวรีย์อยู่ขวามือ วันนี้มอบเท่าไหร่มอบเท่าไหร่
พี่คะ อันนี้เอ็มเอ็ม
มอบรางวัลที่ขอคืนภาษีได้นะ
บี เอnine นะคะ พี่อย่าลืมนะคะ ไม่ใช่ไง
พี่พี่มานี่สรรพากรอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเขาเก็บภาษี
พี่เดี๋ยวเดี๋ยว
สรรพากรอยากรู้จักครับ
เชิญเชิญเชิญ
รุ่นรุ่นแปดสิบ
อาจารย์ก็ได้มอบประธานประธานอัดประธานอัดประธานอัดจะมอบด้วยเลยครับ
อุ้ยอันนี้แต่งตัวเหมือน เหมือนคุณตันเลย
เอามอบด้วยโอเคประธานอัดจะมอบด้วยเอารับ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 
เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ยายนต์สวิตขายอะไรพี่
รถยนต์มือสองเฮ้ย โอเค
เอาเข้ามา
เอ้ยหยิบผิดไปหรือเปล่า ตะลิ่งตะลิ่ง
ตาย
เฮ้ย รับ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 ผู้เมียก็รักคุณผู้เมียก็รักคุณเดี๋ยวประธานไม่น้อยหน้าประธาน
จะ